ดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเราค่ะ ใบตองจะพาทุกคนทำฉู่ฉี่ปลาทูสดนะคะ ปลาทูสดเตรียมไว้ค่ะ อันนี้เป็น น้ำพริกแกงนะคะ ใบมะกรูดซอยค่ะ แล้วก็พริกหยวกสีแดงนะคะ มีกะทิค่ะ มีผงปรุงรส มีน้ำตาลนะคะ ไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ฉู่ฉี่ปลาทูสดนะคะ ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบตองตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะเอากะทิลงมาใส่เพื่อผัดเครื่องแกงค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ ต้องเหลือกะทิไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะ เหลือเอาไว้โรยหน้านะคะ ผัดน้ำพริกแกงเผ็ดเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เตรียมน้ำเปล่าไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราต้องใส่น้ำเปล่าหน่อยนะคะ เพราะว่าจะปลาทูก็จะได้สุกค่ะ ปลาทูใช้ปลาทูแบบสดๆเลยนะคะ ผัดน้ำพริกแกงให้หอมค่ะ เหลือกะทิไว้สัก2 ทัพพีนะ เอาไว้ใส่ตอนหลังนะคะ อันนี้ผัดลงไป ผัดลงไปขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใส่ ปรุงไปด้วยนะคะ จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาล เดี๋ยวเราใส่ปลาลงไป รสชาติก็จะได้เข้าเนื้อนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ เพื่อความหอมค่ะ เครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปชิมอีกทีนึงตอนหลังเนาะ ตอนนี้เราปรุงไปประมาณนี้ก่อนนะคะ ตักเอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็ เร่งไฟจ้ะทุกคน เร่งไฟแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เพื่อที่จะเอาปลาทูลงนะคะ กะใส่ดูว่าน้ำประมาณไหนที่จะทำให้ ปลาของเรามันสุกนะจ๊ะทุกคน รอให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ปลานะคะ รอแป๊บหนึ่ง เปิดไฟแรงนะคะ เตรียมฝาหม้อไว้ด้วยนะจ๊ะ เตรียมฝาหม้อไว้เอาไว้ปิดนะคะ เหลือกะทิไว้2 ทัพพีนะเอาไว้โรยตอนท้ายนะคะ เดือดหรือยังเดือดหรือยังใบตองไม่ได้ตัดเลยนะ <laughs> เปิดไฟแรงมันก็จะเดือดง่ายนะคะ เดือดหรือยัง ใส่ปลาทูลงไปเลย ใส่ปลาทูลงไป นี่นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ สัก5 นาทีนะคะ5 นาทีเราจะมากลับปลาทูกันนะคะ ทิ้งไว้5 นาทีนะจ๊ะทุกคนค่ะ ครบ5 นาทีแล้วนะคะ น้ำก็จะงวดลงไป กลับค่ะ กลับนะคะ กลับปลาค่ะ ทีนี้ทิ้งไว้อีก3 นาทีนะคะ ทิ้งไว้สัก3 นาทีค่ะ ต้องปิดฝาด้วยนะ จะได้สุกนะคะ ครบ3 นาทีแล้ว นี่ค่ะ ทีนี้ก็ ชิมค่ะชิม ชิมนะคะ รสชาติได้อย่างที่ ใบตองชอบแล้วค่ะ จะออกเค็มหวานนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ ใบมะกรูดกับพริกลงไปเลย แล้วก็ จะใส่กะทิ ที่เหลือลงไปนะจ๊ะ ใส่โอ้ กล้องมืดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ใส่กะทิที่เหลือลงไปนะจ๊ะ ใบตองอ่ะ ขออภัยด้วยนะคะ มืดบ้างสว่างบ้าง แต่ว่า มันไม่ใช่สาระสำคัญเนาะสำคัญอยู่ที่ว่าดูแบบ ดูแค่คร่าวๆอ่ะทุกคน แต่ว่าการทำอาหารน่ะมันอยู่ที่ ของครอบครัวของทุกๆคนนะคะ ดูแค่ว่าใบตองใส่อะไรมั่งไม่ใส่อะไรก็ได้นะคะ สิ่งที่เราไม่ใส่เราไม่กินน่ะเราไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ เราไม่ต้องทำตามสูตรหรอกเนาะเรากินไปตามใจเรานะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทู ฉู่ฉี่ปลาทูสดนะจ๊ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวหมุนกันหมุนกัน หมุนให้ดี ฉู่ฉี่ปลาทูสดนะคะ เครื่องปรุงไม่ยากเลยจ้า ใบตองขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจใบตองเยอะเลย ตอนนี้มีคอมเมนต์มาแบบว่าให้กำลังใจใบตองเยอะเลย ขอบคุณมากๆเลย มันทำให้ใบตองมี กำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ใบตองไม่เหงาแล้วนะคะ ใบตองมีทุกคน ทักทายใบตองด้วยนะสำหรับคลิปฉู่ฉี่ปลาทู ใบตองขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เนี่ยนะคะทำไม่ยากหรอกดูใบตองแค่เป็นแนวทางนะคะ ในคลิปของใบตองอาจจะแบบมืดบ้างมัวบ้างนะคะใบตองทำคนเดียว เป็นการทำอาหารที่ทำแบบกินทุกวันทุกวันนะคะกินทุกวันของตัวเองนะคะ ก็บันทึกไว้เผื่อว่าหลายๆคนแบบโอ๊ยวันนี้ไม่อยากกินอะไรดีนะเข้ามาดูซิใบตองทำอะไรกินอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกันขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ